สวัสดีครับสำหรับ wtt_MoMo มาเจอกันในแพทต่อไปนี่นะครับ ชมดน้อยเพื่อนผม
ไอ้สัตว์เอ้ย
อีกหรืออีกนามนึงว่าเม็ก ดูกันนะว่าเขาทำสกอร์ได้มากเท่าไหร่ในเกมนี้สำหรับด่านเมสไซนะครับ เม็กมึงซื้อพงมาแล้วเหรอ
ยศไอ้ไล่
ไปละ
หายนะเฮ้ย
มา
ไม่ได้วอน
อันนั้นมือสไนนะครับ
มันเป็นไงเสียง
ว่า เอ็มแล้วเอ็มอะไรเนี่ยรอเล่นอยู่
ไปยิงเดินไปยิง ยิงป้อมยิงมันมีบูธจุดบูธหรือเปล่า
ไอเอ็ม
เสียงเหมือนเดิมเหมือนร่างแรกเลย
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
เครื่องเราเสร็จแล้ว
เขาตัวมาบอกนะ ช่างเลยแล้วเลย
ในซับทีเมตร
บอล
จังหวะซับที
เอาเลยหนาไปกิน
โล่งโล่งโล่งไม่โล่ง
กำลังมันก็ ไอ้สัตว์ก็เสียวไม่ต้องโง่สัตว์ ออกมาเลย
น้องปุ่น
โว้ยเอ้ย ยิงไม่โดน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ได้
<laughs> มา
ซื้อมายังอ่ะ
คุมหลังให้แม็กดีกว่าเว้ย
มาเลย ดันแล้ว
เอา
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
คือออกมา มีคนลงล็อกมา
ต่อเข้ามาได้ โวยเต้ย เอาเลยหนาไปกิน ไอ้เหี้ย เอาเลยหนาไปกิน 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 เอาเลยหนาไปกิน
มีปูมาเล่นด้วย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เอาเลยหนาไปกิน ร่างแรกอะเนี่ย เห็นไหม เอาเลยหนาไปกิน กูยิงซูมสวยๆว่ะนะ เฮ้ยมันโดดได้ไงวะไอ้เหี้ยกูรอ
ไม่
ไม่เท่เลยอ่ะ